นี่ค่ะ เอายางเอายางรัดอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ไม่ไม่ให้ลมออกเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ เราจะไปส่งพรุ่งนี้เช้าค่ะวันนี้วันอาทิตย์ค่ะพรุ่งนี้วันจันทร์ วันนี้วันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะแค่นี้เราก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย คือให้ลม ไม่ไม่ให้ลมมันออกค่ะอันนี้ ดูทำ สวัสดีค่ะยายแรมเมียฝรั่งบ้านนอกมาแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ นี่ค่ะเก็บผักใบแมงลักมาแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะที่ยายแรมถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะคือสวนของยายแรมใบแมงลักของยายแรมนะคะเป็น อ่าเป็นเป็นดงแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นดงแล้วค่ะยายแรมก็ได้ตัดตัดตัดมานะคะแล้วก็มีอ่าเมื่อเช้านะคะน้องวันคนเดิมนะคะเพื่อนๆก็แบ่งมาให้แบ่งมาให้ยายแรมด้วยนะคะเนี่ยนะคะ นี่แหละค่ะใบแมงลักค่ะเพื่อนๆแช่น้ำไว้ด้วยนะคะคือแบบว่าเคล็ดเคล็ดลับรอบนี้ก็คือให้อมน้ำค่ะเพื่อนๆก็คือแช่น้ำไว้ครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆเราก็จะแพ็ค มาดูวิธีแพ็คกันค่ะว่า รอบก่อนนะคะผักของยายแรมเนี่ยคือแบบมันช้ำคือมันอบอบความร้อนนะคะเพื่อนๆมันก็เลยแบบเป็นใบลวกแต่รอบนี้จะทดสอบส่งไปให้พี่จูรี่ใหม่ค่ะเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงนะคะวันนี้ยายแรมก็เลยมีของแถมอีกนะคะเพื่อนๆวันนั้นก็ไปเก็บกะเพรามาค่ะเพื่อนๆอันนี้คือของแถมให้พี่จูรี่นะคะเพื่อนๆนี่ก็คือผักกะเพราของยายแรมนะคะแต่ยายแรมน่ะ เด็ดออกจากก้านนะคะเพราะว่าใบกะเพรามันมันหนักค่ะเพื่อนๆก้านมันหนักยายแรมก็เลยจะส่งไปแบบนี้นะคะนะคะก็คือ เห็นเห็นคลิปหลายคลิปแล้วค่ะเพื่อนๆคือเขาเอาใส่ถุงเขาเด็ดไปอย่างนี้แล้วก็ใส่ถุงมันคือไม่มันไม่ช้ำนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ยายแรมก็จะ ยายแรมก็จะนี่ค่ะเพื่อนๆก็จะส่งใบกะเพราแล้วก็แพ็คใส่ถุงเหมือนกันค่ะแต่เราก็จะ รัดถุงแบบแน่นหนาค่ะแล้วก็ส่งตอนเช้าของไปรษณีย์นะคะเพื่อนๆไปรษณีย์เปิดเนี่ย ไปส่งเลยค่ะเดี๋ยวไป ไปไปส่งพรุ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆไปส่งพรุ่งพรุ่งนี้เลยแต่วันนี้เราจะมาแพ็ควิธีกันค่ะว่า อ่าที่ยายแรมดูคลิปนะคะเขาแพ็ควิธีนี้ค่ะเพื่อนๆยายแรมก็มีถุงนะคะ ถุงถุงใสๆอ่ะไม่ไม่มีค่ะเพื่อนๆมีแต่ถุงถุงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมีแต่ถุงแบบนี้ยายแรมมีถุงแบบนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะหนังยางค่ะเพื่อนๆมีหนังยางด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ทิชชู่เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆมาดูกันค่ะว่า อ่าส่งอ่าแพ็ควิธีแบบนี้ผักของยายแรมจะไปอยู่ในสภาพไหนคะเพราะว่าการขนส่งอยู่ประมาณหนึ่งวันสองวันนะคะเพื่อนๆคือส่งเร็วสุดนะคะคือหนึ่งวันสองวันนี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะมาค่ะมามาแพ็คช่วยกันค่ะส่งไปให้พี่จูรี่ใหม่นะคะที่อ่า ที่ที่ที่รัฐวอชิงตันนะคะเพื่อนๆวอชิงตันนะคะเรามาแพ็คกันเลยค่ะมาสตาร์ทแพ็คกันเลยค่ะว่า อ่าอันนี้คือเขาเขาเขาก็จับจับผักอ่า เอาผักไว้แช่น้ำก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผักงามงามค่ะเนี่ยใบใบแมงลักนะคะเพื่อนๆ ต้องต้องเรียงให้สวยๆเนาะค่ะเพื่อนๆเนี่ยเรียงให้สวยๆแล้วก็ เพราะว่าผักผักเราอ่ะ ไปจุ่มน้ำแล้วค่ะก็คือแบบว่าใบใบคือแบบว่า อมน้ำเต็มที่นะคะเพื่อนๆนะ ยายแรมก็จะเรียงผักก่อนนะคะเพื่อนๆคือเรียงผักก่อน เรียงก้านก่อนเขาเรียกว่าเรียงก้านนะคะเพื่อนๆโอ้ยผักงามงามค่ะ ไม่ใช่แล้วในหรอกค่ะหอมหอมค่ะ รอบนี้นะคะรอลุ้นนะคะว่าพี่จูรี่นะคะจะได้กินผัก สดๆไหมคะเพราะว่ารอบก่อนคือใบลวกนะคะเพื่อนๆอ้าว เดี๋ยวให้ยายแรมเรียงผักก่อนนะคะเพื่อนๆก็คือเรียงก้านให้มันนี่ก้านก้านตรงนี้นะคะเนี่ยต้องให้มันเสมอกันนะคะเพื่อนๆ นี่ผักงามๆค่ะ น้องวันก็มาให้เยอะค่ะเมื่อเช้า แล้วก็สมทบกับผักในสวนของยายแรมด้วยนะคะ เยอะมาก แถมยายแรมแบ่งเพื่อนคนไทยค่ะเพื่อนๆเขามานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมัดอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆอุ้ย ใบใบแบบว่า ใบงามงามค่ะเพื่อนๆเรียงเรียงเรียงให้สวยๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือคือคือวิธีแพ็คของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเขาจะเรียงก้านนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ยายยายแรมก็จะเอา อ่าหนังยางนะคะมัดมัดก่อนรอบหนึ่งค่ะหนังยางมัดก่อนรอบหนึ่ง เพื่อให้ มันแน่นนะคะเพื่อนๆไม่ให้มันแตกนะคะ โอ้ยบักหลามาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ นี่เราเราจะแพ็คไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็คือใช้หนังยางอุ้ย ใบแมงลักสดมากๆค่ะเพื่อนๆ อะไรครับโอ้ยบักหลา บักหลาจะให้เปิดอันนี้ค่ะเนี่ย เขาเรียกว่าปีโป้อะค่ะปีโป้ เอ้า โอ้ย เอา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  นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะไม่ไม่ลูกอ่อนอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็จะนี่แหละค่ะ เดินล้อมหน้าล้อมหลังนะคะแล้วก็ให้ ให้แม่นะคะเปิดปีโป้ให้ค่ะตอนนี้กำลัง ปีโป้ค่ะ อันนี้คือคือเอาเอาไปจุ่มน้ำอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆเราเราจะไม่ให้ช่วงช่วงช่วงข้างบนเนี้ยค่ะมัน มันโดนน้ำเยอะเท่าเท่าไหร่ค่ะเราเอาแต่เอาแต่ก้านเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เขาบอกว่าใช้ทิชชู่ค่ะเพื่อนๆห่ออีกทีหนึ่งค่ะเพื่อนๆทำทิชชู่เป็นกลวยค่ะ ยายแรมก็แพ็คแบบนี้ไม่ค่อยจะเป็นค่ะเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้เขาห่อแบบกลวยแบบไหนนะคะเพื่อนๆคือทำทำอย่างนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆแล้วก็ทำให้อ่าทิชชู่นะคะเป็นกลวยค่ะเพื่อนๆห่อเป็นกลวย นี่ค่ะ เขาเขาพันเขาพัน ทิชชู่ให้เป็นกลวยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆให้เป็นกลวยแบบนี้นะคะเนี่ยเราก็ผักใส่เข้าไปค่ะเพื่อนๆคล้ายๆห่อห่อ นี่ค่ะมันชุ่มมันชุ่มแล้วนะคะเนี่ยชุ่มแล้วค่ะ แล้วก็ห่อเลยค่ะห่อเป็นกลวยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อุ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆมันแค่นี้ค่ะเขาบอกว่าผักเขาแบบสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะนี่ ก็จะห่อเป็นกลวยแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็พับค่ะเพื่อนๆทีนี้เขาบอกว่าให้เยเลยอ่าไปไปจุ่มน้ำอีกรอบนึงคือถ้าห่อแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไปจุ่มน้ำอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ คือจุ่มแค่นี้ก็พอค่ะเนี่ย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  เนี่ยจุ่มแค่นี้ก็พอค่ะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ทำอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ทีนี้เราก็ใส่ถุงค่ะ ใส่ถุง นี่ค่ะเพื่อนๆ ใส่ถุงลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ลำบากนิดนึงนะคะ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ถุงไปอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เอาเขาเขาบอกว่าให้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 ลมเข้า พองๆค่ะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเนี่ย ถุงก็ไม่ไม่ไม่ใส่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ม้วนม้วนม้วนถุงให้เป็นแบบ พองๆอะค่ะเพื่อนๆนี่พองพองๆอะ ถุงป่องๆ ก็คือให้มันเก็บอากาศไว้ข้างในค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าเก็บอากาศข้างใน นี่นะคะ นี่ค่ะ เอายางเอายางรัดอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ไม่ไม่ให้ลมออกเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ เราจะไปส่งพรุ่งนี้เช้าค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ พรุ่งนี้วันจันทร์ วันนี้วันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเนี่ย คือให้ลม ไม่ไม่ให้ลมมันออกค่ะ อันนี้ ดูทำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายแรมจะทำอีกถุงหนึ่งนะคะ เพราะว่าผักยังเหลืออยู่ค่ะ มันได้อยู่ประมาณสองถุงแล้วก็มี ใบกะเพราอาจจะใส่ไปไปอีกนะคะเพื่อนๆ เราได้สองถุงนะคะเพื่อนๆ โอ้ย อีตัน ใบแมงลักเราเราได้สองถุงนะคะ ทีนี้เราจะมาแพ็คใบกะเพรานะคะเพื่อนๆ เราเรามาแพ็คใบกะเพรา เด็ดใบเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามัน มันจะเป็นก้านอันนั้นหนักเกินไปเพราะใบกะเพรามันก้านมันหนักนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ใบกะเพราของเราค่ะเพื่อนๆ เราก็ทำรัดเหมือนเดิมค่ะ นะคะ มันจะเป็นกล่องค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายายแรมซื้อกล่องไปรษณีย์มานะคะยายแรมก็จะไปใส่ในกล่อง อ่าสามถุงนี้นะคะเพื่อนๆว่ามันจะ เข้าในกล่องไปรษณีย์ยายแรมได้ไหมคะเพื่อนๆเอา นี่นะคะยายแรมจะใส่กล่องไปรษณีย์นี่นะคะเพื่อนๆมันก็ใหญ่อยู่นะคะเพื่อนๆดูท่าทางจะไม่พอค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวโอ้มันได้แค่สองค่ะเพื่อนๆ ยายแรมต้องแพ็คใหม่แล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมันได้แค่สอง <laughs> นี่ค่ะสงสัยยายแรมต้องเอาแพ็คใหม่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยมันได้แค่สองค่ะเพื่อนๆ อ่าถุงถุงที่สามถุงที่สามคือไม่ได้ค่ะเพื่อนๆสงสัยยายแรมต้องเอาอ่า เอาเอาเอาผักใบแมงลักอะใส่ในถุงเดียวกันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ มันไม่พอค่ะมันได้แค่สองใบค่ะเพื่อนๆได้แค่ได้แค่สองถุงค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวใบแมงลักยายแรมเอาใส่ถุงเดียวกันค่ะเพื่อนๆสามมัดในถุงเดียวกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็เอาเอาลมเข้าอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ คอยดูนะคะ เอายายแรมก็จะเอาใส่ใส่นี่ใส่นี่เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ใบแมงลักหนึ่งถุงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีใบกะเพราด้วยค่ะเพื่อนๆอันนี้ใบกะเพราคือเด็ดเด็ดใบออกนะคะเพื่อนๆส่งแบบนี้ดูค่ะว่าเราจะ มันจะไปอยู่ในสภาพไหนนะคะเพื่อนๆพอดีเป๊ะเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะกล่องกล่องนี้พอดีเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย พอดีเลยสองถุงค่ะใบแมงลักนะคะเราจะส่งวิธีนี้นะคะทีนี้เราก็มาเขียนไปรษณีย์ค่ะเพื่อนๆเราเขียนไปรษณีย์ นี่ค่ะพอดีเลยค่ะ เนี่ยกล่องไม่แน่นเลยค่ะเพื่อนๆกล่องไม่แน่นพอดีเลย อุ้ยนี่ค่ะ นี่นะคะคือพอดีเลยค่ะนี่แพ็คก็คือพอดีเลยค่ะกล่องกล่องประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเอา เดี๋ยวเราจะมาคอยดูผลงานนะคะ ว่ายายแรมแพ็ควิธีแบบนี้แล้ว ถึงมือพี่จูลี่จะเป็นยังไงนะคะสองวันนะคะเพื่อนๆหนึ่งวันหรือสองวันนะคะเพื่อนๆยายแรมก็ขอส่งแบบเหมือนเดิมนะคะ คือสองวันถึงค่ะเพื่อนๆคือยายแรมก็อยากเป็นอะไรที่แบบอยากทดลองค่ะว่าเออแพ็ควิธีใหม่แล้วไปถึงมือพี่จูลี่จะเป็นแบบไหนนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะคือแบบพอดีเลยค่ะ เราปิดปากถุงอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็เขียนชื่อ ใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆอุ้ย เดี๋ยวมามามาชมนะคะว่าพี่จูลี่เขาเปิดกล่องออกมาแล้วผักจะอยู่ในสภาพสดอยู่หรือเปล่า เพราะว่ายายแรมแพ็คแบบวิธีใหม่ค่ะเพื่อนๆเอา อ่าเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะเพื่อนๆยายแรม ลุ้นมากๆเลยค่ะยายแรมก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าเราแพ็คแบบวิธีใหม่แล้ว ผักเราจะใบลวกอีกไหมคะเพื่อนๆส่งส่งข้ามรัฐนะคะเพื่อนๆคือไป จากแคนซัสนะคะไปถึงวอชิงตันนะคะก็ ขนาดเวลายังห่างกันสองชั่วโมงเลยค่ะเพื่อนๆมือพี่จูลี่สภาพแบบไหนนะคะเพื่อนๆโอ้ยยายแรมแล้วอยากจะรู้จริงๆค่ะแต่แต่ยายแรมก็จะบอกพี่จูลี่ว่าส่งผักไปให้แล้วนะประมาณนี้นะคะเอาคลิปนี้ยายแรมก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของยายแรมด้วยค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าไปถึงมือพี่จูลี่แล้วผักยายแรมจะเป็นอยู่ในสภาพไหนค่ะเพราะว่ายายแรมแพ็คแบบวิธีใหม่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.